บางคนอาจจะเห็นแบบ beauty blogger แบบเวลาทาเซรั่มแล้วทาอย่างเงี้ยหยดหยดหยดหรือว่าเปิดเป็น ดรอปเปอร์ แล้วก็หยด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 ใส่หน้าเลย อาจจะคิดว่ามันไม่ดี มันทำให้เกิดการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ จริงๆไม่ใช่นะ ครีมทุกตัวที่ขายในท้องตลาด ไม่ว่าจะเป็นแบบเซรั่ม จะเป็นแบบว่ากระปุกที่จะว่าเราต้องเอามือจกอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย วันละ 2-3 รอบ เราจะจุลินทรีย์ที่อยู่ในมือเรา หรือว่าจุลินทรีย์ในอากาศเนี่ยมันมีการเข้าไปในผลิตภัณฑ์แล้วใช่ไหม ตัวผลิตภัณฑ์เองต้องสามารถกำจัดแบคทีเรียนั้นให้หมด ถ้าไม่งั้นก็คือครีมไม่งั้นมันจะไม่ออกจากท้องตลาดเลยนะ ถ้าสมมติว่าครีมไม่สามารถฆ่าเชื้อได้อะ แล้ว ทำให้ผลิตภัณฑ์เกิดการปนเปื้อนแสดงว่าครีมนั้นไม่มีคุณภาพ แล้วไม่ปลอดภัยในการใช้ เพราะว่าจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อน ถ้าเรายิ่งทาแบบนั้นไปหน้าเรายิ่งจะพังยิ่งกว่าเดิม สังเกตได้ว่าทำไมจะปนเปื้อนหรือไม่ปนเปื้อนคือดูที่เนื้อผลิตภัณฑ์อันดับแรก ถ้าสมมติว่าผลิตภัณฑ์ใสแบบนี้แสดงว่าไม่มีจุลินทรีย์ ถ้าสมมติว่าขุ่นแสดงว่ามีจุลินทรีย์เกิดขึ้น จุลินทรีย์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเห็นมีความขุ่นมี turbidity ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือไม่มีปัญหา คือเราสามารถเช็คได้ง่ายๆ คือแบบนี้นะ หรือว่าสมมติว่าเป็นครีมที่แบบว่าเป็นแบบนี้ เห็นเปิดมาแล้วเป็นแบบสีดำๆ ครีมมีการสีดำเกิดขึ้นมีราอะไรเกิดขึ้น คือไม่สามารถใช้ได้นะ ครีมที่เกิดการปนเปื้อนแล้วห้ามใช้ให้โยนทิ้งนะ อย่าไปเสียดายนะคะพี่น้องนะ